หนูจะรอนะคะ
เหรอ โอเค
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินทางพาน้องมุกไปเรียนต่อนั่นเอง <laughs> เวลาที่เราจะออกรถคือหกโมงครึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้หกโมงยี่สิบแปดแล้วค่อนข้างตรงต่อเวลามาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกเครื่องนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้
อ่าถึงแล้ว
ถึงแล้ว เย้ สิ่งที่ลืมประจำคือแว่นตา ผมต้องเช็คแว่นตาก่อนว่าแว่นตาอยู่ที่ตาแล้ว นี่นะฮะ
ไป
น้ำหนูซื้อมาไม่ได้กินตลอดเอาไว้รถนี่แหละ
เออ เอาออกด้วย น้องมุกนี่ มุกนี่เดินทางต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเลยนะคะ เพราะว่าตอนไปเที่ยวเราก็ไปอาทิตย์ต้นเดือน
เดือน ต้นเดือน
พอมารอบสองมุกก็ได้ไปอาทิตย์ปลายเดือน
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ จะไปตื่นเต้นตอนที่จะไปเรียนรำ <laughs> กลัวรำไม่ได้
สนามบินแล้วนะครับ ไป let's go <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน นี่นะครับ ชุดของน้องเมย์ ก็จะเป็นแบบพาราตะพาราตะ
ฮัลโหล
เข้ากับแนวมาก
ตอนนี้เมย์เช็คอินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอา boarding pass แล้วก็พอเราไปถึงสนามบินดอนเมืองเนี่ย
อืม
คุณครูสอนรำก็จะมารับเราที่สนามบินเลย
อ๋อ เราเช็คอินแล้วเรียบร้อย ก็ไปเอา boarding pass ก็พอแล้ว พอไปถึงสนามบินครูก็จะมารับเลยนะครับ
แค่เนี้ยเหรอ
เช็คอินแล้วนะครับ นี่ก็เข้ามาใน gate แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวที่จะ ออกเดินทางแล้วเรา boarding ประมาณเก้าโมง
จะบอกว่าเห็นลมไหม
เก้าโมงครึ่ง
ฝนมันกำลังจะมา
กลัวไหม
กลัว
พายุกำลังจะมา
เนี่ย ฝนกำลังจะตกความ
อ๋อ ไม่เป็นไร น่าจะทันอยู่ แป๊บเดียว บรรยากาศตอนนี้นะครับที่เกตเรามองไปก็มีลม ลมแรงพอสมควรด้านนอกแต่คิดว่าเราน่าจะได้บินก่อนละ มุกเมื่อกี้นี่ ตอนที่เข้ามาเขาสแกนเขาสแกนโดนด้วย โดนอะไร
ยาดม
เป็นยาดม
เพราะว่าหนูเอาหนูเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังแล้วเขาก็บอกว่าอันข้างหลังเป็นอะไรคะเอาออกมาดูได้ไหมคะหนูก็ยาดมค่ะ
เอาไว้ด้านหลัง อ๋อเป็นยาดมโซนสามมาแล้ว
หากระเป๋าไม่เจอ
มาเจอ เอฟ ซี นะผม
มาค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เอฟ ซี ระหว่างขึ้นเครื่องนะครับ
ตามมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยตายตัวจริงสวยกันในก็ในนั่นอีกนะ
โอ้ตามมาด้วย
โอเคหนูเดินมา
แม่เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อน รอคุณแม่ เอฟ ซี ก่อน คนที่ติดตามนะครับ ครับผม
ใช่ไปไปมามาไปกลับบ้าน
หนึ่ง สอง อีกนิดนึง หนึ่งสอง โอเคอ่ะ น้องมุกนะครับปกติแล้วขึ้นเครื่องรอบที่แล้วคือเราเดินขึ้นเกตเนาะ มารอบนี้ก็ได้
เดินเนาะ
เห็นเดินเอาแบบว่าเห็นข้างนอก
ก็เลยขอถ่ายรูปนิดนึงค่ะ
อ่า แอร์เอเชีย
Reserved for passengers holding hot seat and Premier Flex boarding pass only. Due to the aircraft's weight and balance sensitivities, we strongly discourage unauthorized changing of seats for the utmost safety concerns. And handbags are to be placed under the seat in front of you.
โอเคเข้ามาใน
Passengers seated at row one, twelve and fourteen, all your belongings must be placed in the overhead compartments only.
เครื่องบินแล้วนะ ครับผม ก็เดี๋ยว อีกสัก ประมาณ ยี่สิบนาที ไม่ถึงหรอก ประมาณสิบนาทีก็น่าจะ
Thank you very much for your kind cooperation.
ขึ้นบินละ พอนะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะผม อยู่กับน้องตอง วันนี้
สวัสดีค่ะ
แจ้งน้องตองไว้นะว่า พี่เหน่งไม่อยู่ห้าวันนะ
อ๋อ
จันทร์ถึงศุกร์
อือหือ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์เลยเหรอ
ใช่
นานมากเลย
นานไหม
นานมากค่ะ แต่แต่ทำไมมันนานขนาดนี้อะ
ประมาณห้าวัน
ห้าวัน
วันที่ห้านี่คือกลับมาตอนประมาณบ่ายๆ ถึงที่นี่บ่ายๆโมงนะ
ค่ะ
แจ้งไว้เพราะว่าน้องตองเขาฝากกระเป๋าเสื้อผ้านะครับเนี่ยนาเดียกำลังเก็บอยู่
เดี๋ยวหนูจะรอนะ
<laughs> นาเดียเก็บเก็บให้ครบนะ เพราะว่าไม่อยู่หลายวัน โอเค เสื้อผ้าจะอยู่ในห้องนี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้น้องเขาเอากลับบ้าน
หนูจะรอนะคะ
เหรอ โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจอกัน เดี๋ยวจะหาของฝากเป็นถุงก๊อบแก๊บมาให้ คนละหนึ่งใบ
หนูก็แค่อะไร
ถุงก๊อบแก๊บแบบว่าถุงกระดาษ ถุงกระดาษนะ เดี๋ยวเอามาให้ ถุงกระดาษที่กรุงเทพ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะโอเค
จะบอกค่ะว่าอันนี้มาแต่กรุงเทพเลยนะ
เออ มาจากกรุงเทพเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรา
เจอกัน เจอกันกับน้องมุกกับพี่เมย์นะคะ ตอนเย็นๆ ตอนนี้
พร้อมไหมเนี่ยจะไปเรียนต่อ พร้อมแค่ไหนได้ท่องบทเพลงได้หรือยัง
พร้อม พร้อมอยู่นะคะ แต่ว่าพร้อมพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่ว่ายังไม่เก็บเสื้อผ้าเลยค่ะ
เดี๋ยวข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าพี่เหน่งสอนการบ้านน้องตองอยู่ จะมีกับข้าวที่ ซื้อมาในตู้เย็นเดี๋ยวจะทำเลยจะได้ไม่เสีย มีเมนูอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เราจะมีเมนูผัดเห็ดรวมนะคะ แล้วก็ทอดปีกไก่ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ
แล้วก็จะล้างเห็ดกันก่อนนะคะ เห็ดจะมีเห็ด นางลมหลวง อันนี้เมย์ได้มาจากโลตัสนะคะ แล้วอันนี้ก็เห็ด เล็กๆได้มาจากที่ตลาด จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล จริงๆเนี่ย เอ่อ จะไปเรียน อ่านาฏศิลป์ต่อนะคะ คุณครูเนี่ยเขาก็ได้ให้บทเพลงมา กับเนื้อหาเพลง ซึ่ง เมย์กับมุกเนี่ยก็ จำกันได้แล้วเนาะ
ได้มั้งคะ
<laughs> นั่งตั้งท่องกันอยู่วันเดียวนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ท่องอีกเลย แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องท่องแบบจริงจัง เพราะเดี๋ยวไปรำแล้วจะงงไม่รู้เรื่อง จะกินแล้วกรุบกรุบ
อร่อยแต่ว่ามันก็มีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเห็ด
ของมัน
ค่ะ
แรงกว่าอันอื่น
ในตัวของมัน แต่หนูชอบมากเลยที่เขาเอาไปย่างแล้วก็ใส่ซอสหม่าล่าน่ะ
อืม
อร่อยดีมันเป็นกรุบกรุบ ลงไปเลย จะได้บิดขวดแล้วค่ะ
อืมใส่พริกไทยหน่อย
หนูใส่แล้วนะใส่อีกเหรอ
อืม
ชิมหน่อย
ชอบแบบว่ามีพริกไทยใช่ไหม
ดี
พรุ่งนี้เราก็จะไปกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยว ยังท่องบทอันนี้ไม่ได้
เย่
อืม
มุกนะครับจะเป็น จะไปเลาะเป็นสาวขาเลาะกรุงเทพอีกรอบหนึ่ง ถ้าใส่แป้งมันนี่มันเป็นราดหน้าไปเลยนะเนี่ย
มันจะเป็นเหมือนผัดเออเป็นเหมือน อะไรนะกัวผักกวางตุ้งนะที่เขาทำ
อ๋อ
อันนี้นะใส่ที่จริงมันก็ใส่แป้งมันได้มันจะเป็นเหนียวเหนียว
อืมอืม
ไม่ใส่แป้งพี่เมย์บอกว่ารอบนี้หมักไม่ใส่แป้ง
หมักแบบไม่ใส่แป้งทอดเลย
ผักแบบน้ำปลา
หนูว่าจะกินอยู่พี่เหน่งกับพี่เมย์ไม่กิน
ที่ซื้อมา
กินเลย มันมีนะมุก มันมีข่าวแม่เมย์จะเอาข่าวมาเล่าให้ฟังว่ามันมีพวกค่ายของคนไทยนี่แหละ ที่ไปเก็บเห็ดอ่ะแล้วทีเนี้ยเขานึกว่าเป็นเห็ดแบบว่ากินได้แล้วก็เสียชีวิต
อ๋อ
เพราะว่าหน้าตาเห็ดมันคล้ายกัน
มันคล้ายๆกัน
ต้องห้ามประมาทเลยเพราะว่าเห็ดบางตัวอย่างเช่น เห็ดบางตัวกินได้แต่บางทีเขาบอกว่ามันต้องต้มแล้วก็เทน้ำก่อนสามน้ำถึงจะกินได้ก็มีนะ บางทีคนไทยอ่ะเขาไปซื้อเห็ดตัวหนึ่งจากซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละแต่เขาอ่านภาษาฟินไม่ออกไง เขาเอาไปต้มแล้วก็กินเลยก็ตายเหมือนกันนะ
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งทั้งที่เป็นเห็ดที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่แต่ว่าเขาอ่านภาษาฟินไม่ออกไง
ก็คือต้องต้มหลายรอบอะไรเงี้ยมีคู่มือในการกิน
ใช่ใช่ มีแต่พี่อะซื้อหนังสือสำหรับเห็ดที่เก็บได้กับเก็บไม่ได้มาอยู่แต่พี่ก็จะถ้าไม่มั่นใจอะถ้าคล้ายกันมากแต่ไม่มั่นใจจริงๆสักนิดนึงอะพี่ก็จะไม่เก็บ จะเก็บแต่ดอกที่แบบมั่นใจจริงๆอะพี่จะเก็บแค่สองสายพันธุ์สามสายพันธุ์แค่นั้นแหละ
อืม
มันอร่อยไหม
อร่อยอยู่นะ
เหรอ
อืมมันก็หวานหวานนะกรุบๆลองชิมดูมันเป็น
น้องตองเอารถมาคืนเหรอครับ เอารถมาคืนเหรอ โอเคมีมนุษย์ต่างดาวมาด้วย
มัน นักบินอวกาศ
อ๋อนักบินอวกาศเออโอเค
เย็นจะ
อ๋อนี่นะครับสี น้องเขาบอกว่าเหมือนไก่บอนชอนครับคือมันจะมีการคลุก คลุกอ่าเขาเรียกว่าเหมือนน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มแล้วก็ สีออกเข้มๆนะครับดูในภาพอาจจะดูดำเหมือนไหม้แต่ว่าไม่ได้ไหม้นะครับผม
ไม่ไหม้นะคะ
ไม่ไหม้นะฮะ มาแล้วนะผมนี่ ไก่ออนซอนนะครับผม สีอ่ะอาจจะดูเหมือนไหม้นิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะครับผมจริงๆมันไหม้เยอะกว่านั้น <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคือสีมันจะดูเข้มๆหน่อยแต่ว่าถ้าถ้าดูใกล้ๆนะคือไหม้นิดเดียว ดู
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค
อีกนิดเดียวก็กินไม่ได้ละ
อีกนิด
ไม่ต้องลองชิมดูก่อนมันอร่อยค่ะอันนี้เรามันสวยมันแบบมันไม่ได้
ครับ อะไรนะ
มันไม่ได้เป็นคำนี้
<laughs> จะหลบ
<laughs> มันไม่มันไม่ได้แบบว่าสวยแค่เพียงภายนอกกินนี่คือแบบอร่อย
ครับ อันนี้คือสวยแต่ภายนอกเหรอ
มันสวยภายใน
มันต้องบอกว่าสวยภายใน
ภายในมันไม่ได้สวยแค่ภายนอกเคยฟังเพลงนี้ไหมคะสวยแค่เพียงภายนอกแต่ข้างในแสนเนา
อ่า
เอาสรุปคือ
เขาเรียกว่าคือ สวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ
มันไม่
ไม่ใช่
มันไม่สวยเลย
มีเอ๊ะทำไมมันต้องปรับแสงให้เยอะมากเลยเพื่อที่จะให้ภาพมันดู
ไม่ ใส่น้ำตาลไปเยอะ
เสริมอ๋อ
เลยด
เข้าใจแล้ว บทสรุปก็คือ เราใส่น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลโตนดนะคะ
ำอ่า
น้ำตาลเยอะก็เลย ก็เลยดูเหมือนไหม้แต่จริงๆแล้วเอาไปลองชิมสักคำสิ
ใส่น้ำตาลเยอะมันเลยดูเหมือนไหม้เพราะว่าถ้าอีกนิดเดียวมันก็จะไหม้จริง
ดูเหมือนไหม้ คือไหม้จริง
ถ้าใส่เกลือมันจะไม่ติดกระทะ
ๆอ๋อ
ใส่แต่เกลือเลยอย่างเดียวเอาเกลือตอนเรา
แต่ละ
ๆนัวอร่อยอยู่นะ
อร่อยเลยอร่อยอยู่อร่อยอยู่
นึกว่ายังไม่นัว พี่เน่งชิมหรือยัง <laughs> บอกว่าอร่อยอยู่
พี่บอกอร่อยอร่อยเลย
คือพี่สื่อความรู้สึกได้กับเมย์
อ๋ออ๋อ
นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองชิมดู นะครับ นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าสวยแต่รูป นะครับผม
จุกไหม
ข้างในก็สุกด้วย อันนี้ล็อตสองนะครับผม รสชาติโอเคนะมุก อร่อย คือมันพอดีกรอบไง
Thank you
อื มกรอบกรอบ
ได้ดูน่าทาน
อ่า
ขนาดนั้นแต่ว่าพอลองชิมแล้วจะติดใจ
พี่นึกออกแล้วเมย์ตั้งชื่อเมนูไก่ทอดตัวนี้ว่าอะไรดี ให้ให้มุกทายดู
ชื่อว่าอะไร
ไก่ทอดรจนา
ไม่ใช่ ไก่ทอดเงาะป่า
อ๋อเงาะป่า
เพราะข้างนอกเขาดำแต่ข้างในเขาขาว
อ๋อใช่ใช่ใช่ลืมไปพี่ก็ลืมไป
อันนี้ยังไม่ถอดรูปเฉยๆ
อ่าถ้าถอดลูกก็ต้องเอาเข้าท้องนะครับผม
เดี๋ยวถอดรูป
พอรวมจะเป็นอย่างเงี้ย
นี่ถอดลูก
หอมแห้หอม
<laughs> หอมแห้ง
หอมแห้งแรงน้อยมาก
ไก่ทอดรจนานะครับผม
เงาะป่า
เงาะป่าโอเคเราลืม ไก่ทอดเงาะป่า อืมมีที่มานะครับ เรียบร้อยนะครับผม สองกระทะ อ่าไก่ทอดเงาะป่านะครับผมนี่ ข้างนอกอาจจะดูไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง
ถึงใครไม่มอง
ถึงใครไม่มอง แต่เมเด้จะกิน ถึงใครไม่มองแต่ข้างในเป็นทอง มองแค่เธอ แล้วฉันก็จะกินกับข้าวโอเค เสร็จแล้วนะครับเมนูเย็นนี้ ไก่ทอดอะไรนะ
ไก่ทอดเงาะป่า
ไก่ทอดเงาะป่าเขามีแต่ไก่ทอดหาดใหญ่ขอลองเมนูใหม่เม <laughs> ไก่ทอดหาดไม่ใช่ไก่ทอดเงาะป่าแล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มี ผัดรวมเห็ดนะคะ
ผัดรวมเห็ด รวมเห็ดหมายถึงว่าหลายๆเห็ดเหรอ
ค่ะไม่ใช่เห็ดสายพันธุ์เดียวกัน